สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว The Seed คู่หูก้องโลก 5 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
360 องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green นะครับผมอยู่กับแขกรับเชิญดร.วิจารณ์ สิมาฉายาผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยและท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยและภารกิจ Go Green วันนี้เราจะเปิดแผนยุทธศาสตร์ฟ้าใสแก้หมอกควันข้ามแดน 68 ท่านไปอยู่กับเรื่องนี้มาเป็นไงครับ
ครับผม ครับ ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญนะครับถ้าดูจาก ภาพแรกนะครับว่า
ดูเลยนะครับ
ปัญหาหมอกควันนะครับที่เราพยายามแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะยิ่งต้นปีนี้นะฮะก็จะเห็นชัดเจนนะฮะมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะบ้านเรานะฮะมันเกิด
เดี๋ยวผมอธิบายแผนที่ก่อน
ครับผม
นี่คือตรงนี้คือประเทศไทยนะครับลงมานี่
นะฮะ คือประเทศไทยนะครับข้างบนคือ
ด้านขวาอยู่นี่ครับ เมียนมา
เมียนมานะครับ
ลาว
ข้างๆนะก็คือลาว
และ
ข้างล่างลงมานิดหนึ่งก็
กัมพูชา
กัมพูชานะครับแล้วก็เวียดนาม
ครับ ครับ
นะฮะอย่างไรก็ตามถ้าจะเห็นว่าจุดความร้อนที่เกิดขึ้นในเวียดนามนี่น้อยมากนะฮะ จุดความร้อนส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่เมียนมาอันดับที่ 1 นะครับรองลงมาที่
เมียนมาครับ
ลาว PDR
ครับ
แล้วก็มาที่ประเทศไทยแล้วก็
ประเทศไทย
กัมพูชา
กัมพูชาเป็นอันดับ4
ลำดับ 4นะฮะนี่ก็เกิดขึ้นในปีนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหานะประเทศใดประเทศหนึ่งทำจะไม่สำเร็จนะฮะจะต้องร่วมมือกันนะรัฐบาลนะที่ผ่านมาก็ให้ความสำคัญว่าจะมียุทธศาสตร์ฟ้าใส
โอ้ ครับ ครับ
Clear Sky Strategy ที่
ครับ
นะฮะ สามประเทศร่วมมือกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่
ครับ
มีจุดความร้อนนะครับลำดับ3ต้นๆนะฮะอย่างไรก็ตามเราก็ตอนนี้กำลังพูดคุยอยู่ก็อยากให้ทางกัมพูชาเข้าร่วมด้วยนะฮะซึ่ง
ครับ ครับ
กัมพูชาก็กำลังดูท่าทีอยู่
ครับ
นะฮะจากการประสานของกระทรวงการต่างประเทศนะฮะนี่ก็คือเป็นความเป็นมานะฮะแล้วภาพต่อไปฮะภาพต่อไปก็จะเห็นว่านะฮะจุดความร้อนที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนะฮะแม่น้ำโขงนี่นะครับนะฮะเกิดขึ้นสูงมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดขึ้นนะถ้าเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมานะฮะจุดความร้อนเราลดลงนะฮะแต่ก็ยังสูงอยู่นะฮะสิ่งที่
ครับ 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 เดี๋ยวนะครับ
สะท้อนนะฮะก็จะเห็น
ถ้าคุณผู้ชมดูจากภาพสีน้ำเงินคือปี66 สีส้มคือปี 67 แล้วเป็นแบบที่ท่านดร.วิจารณ์ว่า
ปี 66ปี 67 นะฮะ ก็จะเห็นว่ามีค่าลดลงนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งนะฮะเมียนมาสูงสุดนะฮะสูงสุดก็ 400,000 กว่า 400,000 กว่าจุดนะฮะ
ครับ
รองลงมาคือสปป.ลาว
ครับ
นะฮะก็ประมาณ 250,000 นะครับแล้วมาประเทศไทย
ครับ
170,000 นะครับแล้วก็มา
ครับ
กัมพูชานะครับก็ประมาณสักแสนกว่าเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
นะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังส่งผลต่อค่า PM
อา
2.5 ซึ่งเกินค่ามาตรฐาน
ครับ
นะฮะสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ จุดเริ่มต้นที่จะทำงานร่วมกันว่าจะต้องลดทุกที่นะ
อา
ฮะ
ครับ
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญแม้กระทั่งปี 67 จะน้อยกว่านะฮะปี
ปี 66 ครับ
66 นะฮะอย่างไรก็ตามนะฮะการคาดการณ์ในปีนี้
อา
นะฮะปีที่จะเกิด ขึ้นในปลายปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้า
ครับ ต้นปีหน้า
นะฮะก็คิดว่าฝนน่าจะดีนะฮะ
ครับ <chuckles> ครับ
คุณแซกก็อยู่ในกับเรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะฮะก็คิดว่าสถานการณ์น่าจะไม่รุนแรงนะฮะเหมือนกับ
อืม
<coughs> ปี66 หรือ 67 อย่างไรก็ตามนะฮะอะไรก็ไว้ใจไม่ได้เนาะ
ครับ ครับ
อย่างที่เรา เห็นแล้วนะฮะประเด็นปัญหาที่เกิดมาเราบอกว่านะฮะเอลนีโญในต้นปีลานีญาในกลางปีมาปลายปีนะฮะแล้งมากท่วมเกิดขึ้นในที่เดียวกันในพื้นที่ภาคเหนือ
ครับ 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 อา ครับ
จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่นี่ก็เป็นสิ่งที่นะฮะเราจะต้องให้ความสำคัญของเรื่องนี้นะครับ
ครับ อืมครับไปดูประเด็นต่อไปครับ อา
ประเด็นต่อไปนะฮะก็ Clear Sky Strategy นะฮะก็มีทั้งระดับนโยบายที่ให้ความสำคัญรัฐบาลให้ความสำคัญทั้ง3ประเทศ
ครับ ครับ
นะฮะโดยผู้นำทั้ง3ประเทศมาคุยกัน
ครับ
นะฮะซึ่งขณะนี้ทางรัฐมนตรีว่าการ นะฮะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับทั้ง3ประเทศเช่นเดียวกันก็
ครับ อา
ให้ความร่วมมือ
ครับ
ที่จะพูดคุยกันมันจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ได้ไงไปสู่เป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้นมีนโยบายนะครับ
อา
นะฮะมีเป้าหมายมียุทธศาสตร์นะครับเราจะไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างไร
ครับ อา
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะที่3ประเทศจะมาทำงานร่วมกันก็คือ lesson learn หรือบทเรียนที่ดีๆจากประเทศหนึ่งนะฮะจะขยายผลไปสู่ประเทศอื่นอย่างไรนะฮะ
ครับ อืม โอ้ถือว่าแข็งแรงนะครับเป็นระดับรัฐมนตรีคุยกันเลย
ระดับรัฐมนตรีคุยกันตอนนี้ก็คือเป็นระดับปฏิบัติการทาง
อา
ประเทศไทยเราให้ความสำคัญนะครับโดยเฉพาะยิ่งงบประมาณที่ทางรัฐบาลนะครับ
ครับ
มอบให้ทางสวก.สำนักงานวิจัยเกษตรนะครับ
ครับ
มอบให้ทางสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยร่วมกับทางกรมควบคุมมลพิษ
ครับ
นะฮะทำการศึกษาเก็บข้อมูลแล้วก็ขับเคลื่อนในเรื่องนี้ต่อไปครับ
อา อ๋องั้นนี่แหละจะต้องลงลึกแล้วว่าไปคุยอะไรกันครับเชิญดรเล่าให้ประชาชนทราบเลยครับ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคุยกันนะครับก็นะฮะมีระดับนโยบายที่ให้ความสำคัญระดับนโยบายก็มองทั้งในส่วนเรื่องของการป้องกันการคาดการณ์
ครับ
นะฮะซึ่งเรามีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับแล้วก็เกษตรนะฮะโดยเฉพาะยิ่งเกษตรที่สูงที่เราประเทศไทยเราเองมีบทเรียนต่างๆที่เราทำได้ดี
อืม ครับ
เราจะขยายผลไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างไร
อา
นะฮะแล้วก็ action plan แต่ละพื้นที่นะครับแต่ละประเทศก็ต้องทำ action plan ของตัวเอง
อืม
นะฮะมีนโยบายจะขับเคลื่อนให้เกิดผลอย่างไรซึ่งเราก็เลือกนะฮะอย่างกรณีของประเทศไทยแล้วก็เลือกที่จะทำงานร่วมกันทั้ง3ประเทศ
ครับ อืม
เรา เรียกที่แม่สวยที่เวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับในขณะเดียวกันนะครับในประเทศสปป.ลาวก็
ครับ อา
นะฮะเลือก พื้นที่ที่จะทำใน บ่อแก้วแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวซึ่งตรงข้ามกับเชียงราย
อืมครับ ครับ เชียงรายครับ
นะฮะเมียนมาก็ตรงข้ามกับเชียงรายเช่นเดียวกันที่ท่าขี้เหล็กนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ได้ไปหารือพูดคุยกันนะฮะที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้
อา อ๋อครับ ครับ มีอะไรที่เป็นประเด็นที่แบบท้าทายมาก3ประเทศเนี่ยมันอาจจะคุยกันแล้ว
นะครับ เราสามประเทศประเด็นเราประเด็นร่วมกันก็คือเรื่องของการเผาเรื่องจุดความร้อนเรื่องของผลกระทบต่อสุขภาพจาก
อา อา ครับ ครับ
PM
ครับ
2.5 เพราะฉะนั้น บทเรียนที่ประเทศต่างๆมีการไม่เผานี่คืออะไร
อา
จะเอาเศษวัสดุต่างๆนี้ไปใช้ประโยชน์อย่างไรให้เกิดนะฮะมูลค่าให้เกิดรายได้ขึ้นนะครับในขณะเดียวกันก็ลดการเผาก็
อา อา
แต่ละประเทศก็เลือกนะครับว่าจะทำอะไรก็รับฟังความเห็นจาก
ครับ ครับ
ระดับ หมู่บ้านนี่นะฮะ
ครับ
อย่างกรณีของธนาคารปุ๋ยหมู่บ้านนะครับซึ่งตัวนี้ก็ทำที่แม่สวย
จังหวัดเชียงราย
นะฮะจังหวัดเชียงรายแทนที่จะเอาเศษวัสดุต่างๆนะครับไปเผาก็นำมารวมกันแล้วก็
ครับ อืม
เติมสารต่างๆให้ย่อยสลายก็ถือว่าเป็นสารบำรุงดินได้
ครับ
ในขณะเดียวกันก็ พื้นที่ที่มีจุดความร้อนที่ข้ามกันไปข้ามกันมานะครับ
อืม
นะฮะซึ่งตัวนี้เราจะร่วมกันได้ยังไงจะมีแปลงสาธิตนะฮะส่งเสริมวิถีเกษตรที่ไม่เผาอย่างไร
อืม อืม
นะครับในการร่วมกันนะครับหรือกรณีของที่บ่อแก้วสปป.ลาว
ครับ ครับ
นะฮะเขาสนใจเขาจะปลูกฟักทอง
อา
ญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่งปกติพื้นที่หลังจากทำนาแล้วก็จะมีการเผา
ครับ
ไม่เผาตรงนี้นะฮะตอนนี้ก็ขับเคลื่อนนะฮะที่จะเป็นโมเดลในพื้นที่
อา ครับ
นะฮะแล้วก็เพิ่ม รายได้ให้เกษตรกรด้วย
อืม
นะฮะเมียนมา ตรงนี้ก็ความสนใจที่จะเอาเศษวัสดุต่างๆมาทำเป็นอาหารสัตว์โดยเฉพาะยิ่ง
อา
ซังข้าวโพดนะฮะแทนที่จะเผาก็เอามาเป็นอาหารสัตว์ซึ่งตรงนี้ก็
ครับ อา
รณรงค์ขับเคลื่อนในพื้นที่ท่าขี้เหล็กนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นโมเดล
อา ครับ
ที่จะขยายผลนะฮะหลังจากนโยบายนะฮะมีแนวปฏิบัติแล้วลงมือปฏิบัตินะฮะตอนนี้ก็คือจะวัดผลกันแหละว่าการขับเคลื่อนให้เกิดผลเป็นรูปธรรมได้อย่างไร
ครับ อา ครับ อาก็
ในขณะเดียวกันก็จะขยายผลไปยังชุมชนอื่นๆด้วยนะครับ
อา อา ก็คือหลักการก็คือว่าให้หยุดเผาด้วยการ
ครับ
เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์มาใช้แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
ครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ
อา เป็นไปได้เพราะว่ามันจะได้เพิ่มรายได้แล้วคนจะได้ไม่ไปหาทางออกทางเดียวคือการเผา
ครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นเป็นสำคัญนะครับคือเราต่อยอดจากองค์ความรู้ที่เขามีอยู่นะครับแล้วก็ที่เขาอยากทำ
นะครับ อา ครับ
นะฮะบางทีเราไปพูดเรื่อง PM 2.5 หรือเรื่องการเผามีผลนู่น ผลกระทบต่อสุขภาพอย่างโน้นอย่างนี้เขาบอกว่าโอ้นี่เขาว่าอยู่กับมันมานาน
อา
ยังไม่เห็นซึ่งผลกระทบเรื่องพวกนี้มันเกิดผลกระทบระยะยาว
คุ้นชิน อา
นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแนวใหม่ของเราที่จะเข้าไป ไม่เผา
อ่า
นะฮะแล้วมีรายได้ด้วยนะ
อ่า
นะครับแล้วก็ ชุมชนก็จะอยู่อย่าง มีความสุข
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราทิ้งท้ายให้เห็นภาพของบรรยากาศการประชุมเป็นแบบนี้
ครับ ครับก็บรรยากาศการประชุมนะฮะตรงนี้เราประชุมที่สปป.ลาวก็มีท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับท่านรองเลขา
อ่า ครับ
รองผู้อำนวยการสำนักงาน วิจัยเกษตรเข้าไปร่วมด้วยนะครับที่จะสนับสนุนงบประมาณในการขับเคลื่อนนะฮะทั้ง3ประเทศนะฮะแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
อ่า ครับ
ระดับ เจ้าหน้าที่อาวุโสนะฮะของประเทศไทยกับของเมียนมา
ครับ
ก็ไปทำโครงการที่ท่าขี้เหล็กก็ไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่านะฮะจากการที่เคยเผาจะไม่เผาคือทำยังไงทำได้ไหมอย่างไรแล้วก็จะมีการสื่อสารทำความเข้าใจขยายผลอย่างไร
อ่า ครับ อ่า
นะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นแนวทางที่จะขับเคลื่อนในระยะและก็ปีต่อๆไปครับ
อ๋อก็หวังว่าแนวทางยุทธศาสตร์ฟ้าใสแก้หมอกควันข้ามแดนนี้นะครับจะประสบความสำเร็จและเราจะติดตามแล้วเดี๋ยวท่านดรจะมาเล่าความคืบหน้าให้เราฟังอยู่บ่อยๆนะครับไงคุณผู้ชมทางบ้านนะครับเราต้องร่วมมือกันครับแผนเขาเดินเนี่ยถ้าคุณผู้ชมทางบ้านไม่ร่วมมือเนี่ยเราก็อาจจะไปไม่ถึงเป้าหมายก็ได้นะครับ
ครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณท่านดรนะครับที่มาร่วมรายการครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่เราภัยพุธที่ 4 ธันวาคม 2567 อย่างไรกับ 360 องศา Go Green ครับ